ใส่ตรงนี้ก่อน
โอ้ดังปอกเลยเนาะ
ระโงกแดงเนาะ
ครับ
ตัวนี้จังว่าสีแดงจ้ะ สีหลอด แดงคือลิปสติก <laughs> แดงงามเนาะ
สองดอกครับผม
จุ่มงามเนาะ
ครับ
กำลังมืนตาจ้ะพี่น้อง
เห็ดระโงกขาวเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวนะ โอ้ย
โอ้
เล็กจังเนาะ จุ่มใหญ่
เหยียบเลยนะ
โอ้ย
อืม
เอา ไม่เห็นเลยเนี่ย จะเทียงตากล่องอีกแล้ว ปาด ดอกนี่จ้ะพี่น้อง
โอ้เนาะ
อุ้ยกำเต็มมือเลยพูของดีมีน้อยเนาะ
ครับ
ดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งงามๆจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่านะ อาร์ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางขึ้นป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะมาทางไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
แม่นครับผม
ทั้งผู้บ้านสังหอมจ้ะหมู่เจ็ดตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ามันในเสาร์ของวันที่สิบสี่จ้ะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มื้อนี้ก็เอามาสองตาคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิมันเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
ครับ
สิมีเฮ็ดหยังให้เก็บแหน่จ้ะ
พอแล้วครับผม
เห็ดระโงกแดงเนาะ
ครับ
หมู่แรกแหกมันจ้ะ มื้อนี้ก็เดินทางเสาแน่คือเก่าเนาะยังไต่ไฟอยู่จ้ะ
ครับ
เห็ดระโงกเหลืองงามๆจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ครับ
ดอกหนึ่งจุ่มหนึ่งงามๆจ้ะ
พอแล้วครับผม
ปล่อยอีกเลยจ้าเห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะ
ครับ
แกงแสบแกงหวานจ้ะ อีกอีกสองดอกสาม มื้อนี้ ออกถุงมือใหม่เด้อจ้ะ เมื่อวาน มีข้างเดียวเนาะ <laughs> จับเห็ดมื่น
แม่นครับผม
หน้ามื่นหลังจ้ะ ใส่ถุงมือนี่สิสะดวกกับการจับเห็ดจ้ะพี่น้อง แมงแทะเนาะ นี่ลองนะ
ครับ ระโงกขาวเนาะ
จ้ะ โอ้ยดอกนี้เนาะ
ครับ
ปาดขามึงไงเบา
ขายาวเนาะ
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม
โอ้ยงามๆเลยเนาะ
ครับ
ดอกงามๆอยู่จ้ะ
เห็ดองนอกเนาะ
จ้ะ ดอกงามๆอยู่เด้อจ้ะ ยังบ่ทันบานเนาะ
ครับ
ดอกงามๆคือเก่าจ้ะ แกงแซ่บแกงหวานจ้ะ
เห็ดองนกเนาะ
สองดอก จ้ะ
สองดอก
อู้ขาเพิ่นผู
สองดอก
บ่ทันรีติดนี่นะ
กำลังโผล่ติล่ะ เห็ดระโงกครับผม
อู้ยแมงแทะเพิ่น มุนเบิด
มันแสบติเนาะ
<laughs>
เห็ดระโงกขาวเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวนะ โอ้ย
โอ้ย
เล็กจังเนาะ จุ่มใหญ่
เหยียบเลยนะ
โอ้ย
อืม
เอา ไม่เห็นเลยเนี่ย จะเทียงตากล่องอีกแล้ว ปาด ดอกนี่จ้ะพี่น้อง
โอ้เนาะ
อุ้ยกำเต็มมือเลยพู ของดีมีน้อยเนาะ
ครับ เหลืองเนาะ
จ้ะ
สองดอกครับผม
จุ่มงามเนาะ
ครับ
กำลังมืนตาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองเนาะ
ครับ
สามดอกจ้า
แดงขาลายครับผม
ดอกแมงแมงเป็นแถะเนาะ
ครับ นี่ครับผม ขาลายครับผม
อยู่แต่ขามันเนาะ
ครับ
ขามันก็แกงแสบกัน โอ้ย
ขายาวเนาะ
จ้ะ แม่งเจาะ
นอนจอเนาะ
จ้ะ ระโงกแดงเนาะ
ครับ
ตัวนี้จังว่าสีแดงจ้ะ สีหลอด แดงคือลิปสติก <laughs> แดงงามเนาะ
สองดอกครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ กอแดงแกงหวานจ้ะ
ดอกงามๆเลยเนาะ
ดอกหนึ่ง จ้ะ
เห็ดบดินเนาะ หมู่หนึ่งเนาะ
จ้ะสี่ดอก
ครับ
ปาด อิหยังนี่เป็นเขาขวย <laughs> ตากออกคนละทาง โอ้ดอกน้อยยังมี ปกไว้นี่ดอกนึง โอ้พี่ข้างพี่ดอกนึง เอาแต่สี่หา โอ้มีดอกน้อยเนาะ ดอกน้อยยังหลายอยู่ นี่มีดอก
ดอกน้อยมาเนาะ
จ้ะ สองดอก
เดินขาลายเนาะ
จ้ะ
ดอกนึงครับผม
งามเนาะ
ครับ
ผึ่งแดง
ผึ่งขาลายครับผม
ผึ่งแดงขาลายเนาะ
ครับ
อู้ขา
อู้ขาเหลืองดีเนาะ
จ้ะใบใหม่เพิ่นปก
แดงขาลายครับผม
สองดอกเนาะ
สาม
ตัวนั้นข้อหัก หมวกรูด
เอา
หมวกรูด
หมวกรุด
<laughs> แต่ว่าขายังงามอยู่เนาะ
ครับอ่านหมวกรุดดีแล้ว
ใส่เอา อยู่กลางทางเขาเหยียบเนาะ
ครับ
มาไม้เก่าไม้เดิมจ้ะมื้อนี้ก็ได้
ไม้หมู่บ้านเนาะ
จ้ะ โอ้ย หน่อยตุปุดีขนาดเอ้าเฮ็ดหยัง พี่ดอกนะ อุ้ย พี่ โอ้ย ตัวนี้สาวนางบ่เห็นโทษเด้อหมวกหลุด เพิ่งคมขาลายเนาะ
ครับ เต็มมือเลยเนาะ
จ้ะ
ดอกงามเลยครับพี่น้อง
อือเป็นตะก่อยแสบเนาะ
ครับ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งหวานเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่เนาะ
ครับ
กำลังเห็นเนาะมื้อนี้ ดอกบ่ใหญ่เท่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ตรงนี้ก่อน
โอ้ดังปอกเลยเนาะ เพิ่งคงเนาะ
จ้ะ ก้อยแสบอยู่เด้อนี่ เห็นว่าขมขม ขมแสบจ้ะ ขมบ่ติดปากติดคอเนาะ
ครับ
ขมนิดๆจ้ะ เอาไปหนึ่งก้อยเด้อจ้ะแสบ แกงก็สิบ่ปานใดเนาะเปล่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าหนึ่งก้อยนี่โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพูนพูน ยำกึดๆเลย ดอกหนึ่งจ้า
ดอกหนึ่งครับ
มองละดอกเนาะ
ครับ เห็ดมันปูเนาะ
จ้ะมันปูใหญ่แสบเด้อจ้ะหอมหนุ่มเนาะ รสชาติสิออกหอมๆนุ่มๆจ้ะ ผัดน้ำมันหอยนี่โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ อุ้ยเห็ดผึ้งฝรั่งขี้มิ้นใหญ่ มื้อนี้มีดอกเดียวเนาะ
ครับ ดอกหนึ่ง
งามๆเนาะ
ครับ แดงขาลายเนาะ
จ้ะสองดอก โอ้ยคืออยู่เลิกจ้ะ ฝังเลิก ปุ่นโอ้ยขายาวขนาดเนาะ
ครับ
อีกดอกหนึ่งจ้างามๆเลย
ไต่ขอนเนาะ
จ้า อยู่กลางทางเนาะโอ้ยขายาว
ผึ้งแดงขาลายครับผม สองดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ ผึ้งหวานจ้ะ สองดอก ปาดขา
ขายาวเนาะ
จ้ะ สี่ดอกจ้ะ เห็ดเผิงขมิ้นใหญ่จ้ะหรือว่าเอิ้นอีกเห็ดเผิงฝรั่งเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ดอกงามๆจ้ะ อืม ดอกหน่อยนี่เนาะบ่าว
ครับ
ตัวนี้ปลูกไว้เด้
สองดอก
อือเห็ดเผิงเขาเนาะ
ครับ อีกดอกหนึง
ดอกงามๆเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
ขาใหญ่เลย
โอ้ยสามดอกงามๆเลยเนาะ
ครับ เรียงแถวเลยเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ
ครับ สองดอกเนาะ
โอ้ยสองดอกงามๆจ้ะ
อ๋อ
ขาหมุกๆเนาะ
ครับ
พูดเป็นตาแกงแสบแกงหวาน ปันเขาขวยเนาะ
ครับ สองดอกครับผม
งามอยู่เนาะ
ครับ โอ้งามเนาะ
จ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ
แบบงามเลยเนาะ
งามเนาะ
แดงเจ้า ก็ผมหมูหนึ่งเนาะ
จ้ะ มุมหนึ่งจ้ะ กำลังหน่อยๆเนาะ
กำลังงามจังเลยเนาะ
จ้ะ อุ้ย
อุ้ยหมอกรุด
อุ้ยบ่ได้ พูดหากใหม่
อู้
อุ้ยอุ้ยพี่ อุ้ยที่แรกเห็นสองดอกเนาะ
ครับ ขาเหลืองๆเนาะ
จ้ะ อุ้ยส่วนทางนี้ออกใหม่ตัวนี่ ยังดอกหน่อยเนาะ อุ้ยขา จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดได้ยอนหมานจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าได้เห็ดผึ่งแดงตาใหญ่หนึ่งจ้าเห็ดผึ่งรวมๆจ้ามื้อนี้เห็ดระโงกบ่ได้หลายเด้อจ้าตานี่ก็สิเป็นเห็ดระโงกจ้า ก็สิบ่ได้หลายจ้ามื้อนี้ เอาละจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า